เทคนิคการย่างฟาง ซึ่งเอาอะไรมาย่างก็เป็นเทคนิควารายากิหมดเลยนะครับ ไม่ใช่จำเพาะอยู่ที่ปลาคัตสึโอะนะครับ ไม่ใช่เห็นว่า わらやきแล้วจะย่างปลาคัตสึโอะเสมอไปนะฮะแต่ว่า พอเป็นเมนูอาหารแล้วเนี่ยก็จะ
ขอโทษที่ทำร้ายทุกคนทางบ้านด้วยอาหารในจอนะ
ละมุนละม่อมมาก